ไปเที่ยวน้ำตกชันตาเถรกัน เรารู้คนชลบุรีรู้แล้วทุกคนล่ะรู้หรือยัง วันหยุดทีไรคุณผู้ชายเขาก็ต้องหาทริปเที่ยวเล็กๆน้อยๆทุกที และสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้จะพลาดไม่ได้เลยก็คือน้ำตกนั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำตกที่เรามาในวันนี้ก็คือน้ำตกชันตาเถรเราสองคนเนี่ยเคยมาน้ำตกชันตาเถรมาเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้ว เชื่อไหมคะทุกคนว่ามาในครั้งนี้เนี่ยมันเปลี่ยนตาไปมากๆ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขา renovate ใหม่ ปกติเนี่ยเราจะต้องเดินกันตั้งแต่ทางเข้า แต่ตอนนี้เนี่ยเขาสามารถให้รถเข้ามาจอดได้แล้วนะคะ และสำหรับใครที่ขี้เกียจเนี่ยก็สามารถนั่งรถเข้ามาได้ เขาคิดค่าขึ้นคนละสิบบาท นี่เห็นไหมคะ คุณผู้ชายเขาแบกกระเป๋ามาไอเราก็นึกว่าจะได้โดดน้ำเปล่าเลยค่ะ เขาพาเรามาเดินป่าค่ะทุกคน น้ำตกชันตาเถรเนี่ยมีทั้งหมด สี่ชั้นนะคะ
เหนื่อย เหนื่อยไม่มาก
แต่วันที่พวกเราไปขอแค่สองชั้นแรกก็หอบแล้วค่ะ น้ำสักตุ้มก็ไม่ได้โดด แต่ไม่เป็นไรวันนี้เดินป่าวันหน้าก็ค่อยมาเล่นน้ำตกก็ได้